ชายาตัวร้ายสยบปฐพี บทที่ 9 ในวัง part 2ฉันวิ่งออกจากตำหนักบรรทม ไม่อาจสกัดกลั้นหยาดน้ำใสที่ไหลรินออกจากตา บึ่งตรงไปยังหอทาราใส ชั่วชีวิตนี้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกับผู้หญิงคนอื่นๆงั้นเหรอ ฉันไม่ชอบวังหลวง และยิ่งไม่ต้องการถูกกักขังอยู่ในวังหลวง อีกทั้งไม่อยากแบ่งสามีร่วมกับใคร แบบนี้มันไม่ใช่ฉัน ฉันทำไม่ได้ แต่หัวใจดันเรียกร้องว่าไม่อยากจากไป วันนี้ได้เห็นเขาพลอดรักกับผู้หญิงคนนั้น แม้จะรู้ว่าพวกเขาแค่กำลังหยอกล้อกัน แต่ทำไมถึงได้ปวดใจขนาดนี้กันนะ มองไปพบว่ามีฉินวางอยู่บนโต๊ะ ดี หวังว่าฉินจะช่วยทำให้ใจของฉันสงบลงได้บ้าง ฉันหอบฉินไปยังที่สงบสงบ นั่งลงภายใต้แสงจันทรา ท่ามกลางสวนอิงควา และเริ่มบรรเลงฉินเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ โดยบรรเลงเพลง ฉันร้องไห้แล้วจริงๆของยุคปัจจุบัน เมื่อเห็นว่าเสียงฉินดูเหมือนจะทำให้ฉันสงบลงได้ จึงร้องเพลงคลอไปกับเสียงบรรเลง แต่ทำไมยิ่งร้องยิ่งรู้สึกเศร้ากันนะ มวลน้ำตาไหลอาบแก้ม เมื่อวานยังมีความสุขอยู่แท้ๆ คิดว่าตัวเองจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้ได้จริงๆซะอีก นึกไม่ถึงว่าต้นจนจบ ฉันไม่สามารถ move on จากมันไปได้ ฉันทำใจกว้างรับเรื่องเมียสามอนุสี่ไม่ได้จริงๆ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงสนมนับไม่ถ้วนของเขาเลย เพลงยังไม่ทันจบ สายฉินก็ขาดลง เจ้าร้องไห้ทำไม สุรเสียงอันสุดแสนจะไพเราะดังขึ้นเรียกสติฉัน ฉันรีบร้อนปาดน้ำตาแล้วแหงนหน้ามองไป พบว่าเป็นจินอี้เซียน เข้ามาได้ยังไงกันนะ เขายังคงสวมใส่ชุดสีขาวจันทราและหน้ากากอินทรีสีเงิน ใบหน้าหาได้แสดงออกซึ่งอารมณ์ใดๆ ท่านออกมาที่นี่ได้ยังไง ท่านตาฝาดแล้ว ข้าไม่ได้ร้องไห้สักหน่อย ฉันพูดด้วยน้ำเสียงเคืองๆ สตรีผู้นี้ดื้อรั้นเสียจริง วันนี้พี่หญิงสามบอกเขาว่าอยากคบค้าสมาคมกับนาง จึงรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก หลายปีมานี้ไม่มีผู้ใดสามารถเตะตาพี่หญิงสามได้เลย ทว่าวันนี้กลับอยากผูกมิตรกับนาง ก็ไม่รู้ว่านางมีดีอะไร เดิมทีมาที่วังหลวง เพราะมีเรื่องหารือกับเสด็จพี่รอง คิดไม่ถึงว่าจะได้ยินเสียงบรรเลงฉินอันไพเราะ ท่วงทำนองมีเอกลักษณ์ ทั้งยังขับร้องได้เสนาะหู จึงพบว่าเสียงนี้แว่วมาจากหอทาราใส ทำให้ได้พบกับนางผู้อาดูรอยู่ใต้แสงจันทร์ ช่างงดงามเหลือเกิน อีกทั้งฝีมือการบรรเลงฉินยังยอดเยี่ยมกว่าอินเหนียงอีกด้วย เมื่อเห็นน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ก็อดรู้สึกสงสารขึ้นมาไม่ได้ จึงอยากถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทว่านางกลับไม่เห็นค่าในน้ำใจ ทำให้รู้สึกไม่สบอารมณ์เล็กน้อย สตรีผู้นี้ร้องไห้ก็ร้องไห้สิ ยังไม่ยอมรับอีก ใครทำอะไรเจ้า หรือกำลังเสียใจที่ต้องสมรสกับข้า แม้จะขุ่นเคือง ทว่าน้ำเสียงกลับเจือไปด้วยความห่วงใย จินอี้เซียนคนนี้ทำตัวน่าหมั่นไส้จริง แถมยังหลงตัวเอง แต่มันก็นานมากแล้วที่ไม่มีใครสนใจฉัน จึงอดซาบซึ้งใจไม่ได้ แม้วิธีการของเขาจะค่อนข้างประหลาดไปหน่อยก็ตาม จินอี้เซียน ขอบคุณท่านนะ ข้าไม่เป็นไร นี่ก็ดึกมากแล้ว ท่านรีบกลับไปจะดีกว่า พูดจบก็ส่งยิ้มให้เขาก่อนจะเดินจากไป หนึ่งวจีหนึ่งรอยยิ้ม ทำเขาถึงกับพูดไม่ออก เฝ้ามองฉันเดินกลับเข้าหอ แล้วหายลับไปท่ามกลางสวนอิงควา เวลาเที่ยงตรงของวันต่อมา เฉิงมาที่หอทาราใส เขาไล่นางกำนัลและขันทีทั้งหมดไป เหลือเพียงเราสองคนตามลำพัง ถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ ฉันกล่าวอย่างไม่แสดงสีหน้าใดๆ เฉิงก้าวเข้ามาประคองฉันขึ้น เงื้อมือมากุมมือฉันไว้ หลิน เรารู้ว่าเจ้ากำลังโกรธ ในฐานะกษัตริย์ของแผ่นดิน มีสิ่งมากมายที่ไม่อาจทำตามใจได้ หม่อมฉันจะบังอาจโกรธพระองค์ได้ยังไง ไม่อาจทำตามใจได้ เป็นดำรัสที่ตรัสได้ดีจริงๆเพคะ พูดจบฉันก็ดึงมือกลับอย่างขุ่นเคือง โดยไม่แม้แต่จะมองเขา เช่นนั้นเราต้องทำยังไงเจ้าถึงจะยอมยกโทษให้ เฉิง เมื่อคืนข้าคิดมาดีแล้ว ข้ารับไม่ได้ที่ต้องแบ่งสามีร่วมกับสตรีอื่น ขอโทษด้วย หากท่านยอมสละบัลลังก์เพื่อข้าและไปจากวังหลวงด้วยกัน ข้าก็ยินดีที่จะอยู่ร่วมกับท่านต่อไป แต่ข้ารู้ดีว่าระหว่างสตรีกับแผ่นดิน กษัตริย์ย่อมต้องเลือกแผ่นดินอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเราคนหนึ่งเป็นกษัตริย์ ส่วนอีกคนเป็นสามัญชนไปนั่นแหละถูกต้องแล้ว ฉันกล่าวอย่างกล้ำกลืนฝืนทน เจ็บแป๊บเดียวดีกว่าต้องเจ็บปวดเรื้อรัง ไม่ หลิน ข้ายินดีจะไปจากวังหลวงกับเจ้า แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนที่บ้านเมืองสับสนวุ่นวายเช่นนี้ เช่นนั้นข้าก็เป็นแค่ฮ่องเต้เปลือกเปล่าเท่านั้น ข้าต้องทำให้พวกเขาแตกคอกัน และเรื่องเดียวที่จะทำให้พวกเขาเป็นปรปักษ์กัน ก็คือเรื่องบุตรสาว ซึ่งก็คือฮองเฮากับหวินเฟย สตรีโง่เขลาสองนางนี้ขัดแย้งกันมาตลอด หลิน ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจความลำบากใจของข้า ข้ารับปากเจ้า ขอเพียงแผ่นดินเป็นปึกแผ่น ข้าก็จะจากวังหลวงไปกับเจ้า จินอี้เฉิงกล่าวอย่างจริงใจ ในตาไร้ซึ่งแววพิรุธ ท่านยอมสละอำนาจปกครองแผ่นดินเพื่อข้าจริงๆหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่ากษัตริย์จะมีความจริงใจ ข้ายอม ขอเพียงทำให้เจ้าเข้าใจข้าได้ก็พอ ก็ได้เฉิง ข้าจะเชื่อท่านอีกสักครั้ง หวังว่าท่านคงไม่หลอกข้า การที่ท่านยุยงเมื่อวาน เกรงว่าเสนาบดีฝ่ายซ้ายคงจะเริ่มลงมือเร็วๆนี้ เมื่อพวกเขานกกับหอยวิวาทกัน ท่านที่เป็นชาวประมงได้ผลประโยชน์ รอให้ได้อำนาจในมือพวกเขากลับมาทั้งหมด ท่านก็จะยอมไปใช่ไหม ฉันถามย้ำ ไม่หลิน ข้ายังไปไม่ได้ นอกจากเสนาบดีซ้ายขวาแล้ว ข้ายังมีภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือน้องสี่ เซียวเหยาอ๋อง ราชองค์การลับในมือของเขาเกี่ยวข้องกับความเป็นตายของทั้งราชวงศ์จินซิ่ว หากราชองค์การลับนี้ไม่ถูกทำลาย ก็จะนำมาซึ่งหายนะไร้สิ้นสุด แต่ราชองค์การลับคงถูกเขาซ่อนไว้ยังสถานที่ลับมากๆ ข้าเคยส่งยอดฝีมือจากวังหลวงไปขโมยมาแล้ว แต่ไม่มีผู้ใดทำสำเร็จ การจะได้ราชองค์การลับมาหาใช่เรื่องง่ายดายเลย ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถช่วยข้าได้ หลิน หากเจ้าไม่เต็มใจ ข้าก็จะไม่บังคับ เฉิงรอคอยความเห็นจากฉัน แววตาเปี่ยมด้วยความขอร้อง ไม่ชอบเขาในตอนนี้เอาซะเลย ฉันรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร เขาต้องการให้ฉันแต่งเข้าจวนเซียวเหยาอ๋อง และขโมยมันมาให้เขา เรื่องไส้ศึกอะไรเทือกนี้ไม่ใช่ทางของฉันเลย ฉันเชื่อว่าจินอี้เซียนเองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เขาคงไม่คิดทำลายราชวงศ์จินซิ่วหรอก เพราะงั้น เดิมทีไม่จำเป็นต้องเป็นกังวล เพียงแต่เนื้อความในราชองค์การลับคืออะไรกันแน่ ทำไมเฉิงถึงต้องกลัวขนาดนี้ ขอโทษนะเฉิง ข้าไม่อยากเป็นสายลับ เมื่อได้ฟังคำตอบจากฉัน เขาก็ดูผิดหวังอย่างมาก ทว่ากลบเกลื่อนมันไปอย่างรวดเร็ว ขอโทษนะหลิน ในเมื่อเจ้าไม่ยอม เช่นนั้นก็อย่าหาว่าข้าใจร้าย ไม่ว่ายังไงเจ้าก็ต้องเป็นสายลับ สำเร็จเมื่อไหร่ วันนั้นก็จะเป็นวันมงคลใหญ่ของเรา ข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นสนมอันดับหนึ่ง ให้สละบัลลังก์ข้าทำไม่ได้หรอก นี่เป็นน้ำพักน้ำแรงทั้งชีวิตของข้า เพื่ออำนาจในการปกครองแว่นแคว้นแล้ว ข้ายอมใจเหี้ยมมือโหด ไม่ว่าผู้ใดก็ยอมสูญเสียได้ ขอเพียงสามารถยึดกุมอำนาจกลับคืนมา เจ้าเองก็ไม่อาจหลีกหนีจากเงื้อมมือของข้าได้ เพราะงั้นอย่าโทษข้าเลย จินอี้เฉิงคิดในใจ ทว่าฉันกลับไม่รู้แผนการอะไรของเขาเลย แค่คิดถึงชีวิตอันสงบสุขในอนาคตอันใกล้ หัวใจก็เบ่งบาน เป็นความชะล่าใจเพียงชั่วขณะที่ทำให้ฉันในเวลาต่อมาต้องสูญเสียคนสำคัญไป ยามค่ำตอนที่ฉันไปส่งเฉิงเขาก็พูดกับฉันว่า หลิน ช่วงนี้เจ้าอย่าออกจากหอนะ ให้ข้าจัดการเรื่องเสนาบดีซ้ายขวาเรียบร้อยก่อน ในวังหลวงจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ข้าไม่อยากให้เจ้าโดนลูกหลงไปด้วย พูดจบเขาก็กอดฉันแล้วจากไป ด้วยคำมั่นของเฉิงในวันนั้น สภาพจิตใจของฉันดีขึ้นมาก อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าระหว่างเรายังมีความเป็นไปได้ คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะมีด้านที่เป็นสาวน้อยกับเขาด้วย ฉันเชื่อฟังเขา รอคอยข่าวคราวจากเขาที่หอมาโดยตลอด หวังให้เขาจัดการเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้ได้ในเร็ววัน และหวังให้วันที่ได้ออกจากวังหลวงมาถึงสักที บทที่10ในวังพาร์ท 3ช่วงนี้ฉันเอาแต่เก็บตัวอยู่ในหอ รอคอยการมาของเฉิงโดยตลอด อาซานอาซื่อบอกว่า ตอนนี้บรรดานางสนมต่างแยกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายฮองเฮาและฝ่ายหวินเฟย ฮองเฮากับหวินเฟยขัดแย้งกัน ทว่าฝ่าบาทหาได้เข้าข้างฝ่ายใด ปล่อยพวกนางวิวาทกัน ฉันรู้ว่าเฉิงเริ่มลงมือแล้ว เกรงว่าตอนนี้เสนาบดีฝ่ายขวาและซ้ายเองก็ไม่ต่างอะไรกับฮองเฮาและหวินเฟย วังหลวงและราชสำนักแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย หากทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน ต่างฝ่ายต่างพัง อาจกินเวลามากสุดไม่เกิน2 เดือน สถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้น เพียงแต่ใน2 เดือนนี้ หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ทำไม หนังตาฉันกระตุกอยู่เรื่อยเลย ตกดึก ฉันว้าวุ่นใจจนนอนไม่หลับ จึงลุกไปนอนดูดาวบนพื้นหญ้าในสวนอิงควา แม้จะเป็นวังหลวง แต่ที่นี่กลับไม่มีความกดดันตามแบบวังหลวง เกรงว่าที่นี่คงจะเป็นสวรรค์เพียงหนึ่งเดียวในวังหลวงละมั้ง ดึกดื่นป่านนี้เหตุใดยังไม่นอน จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทำฉันสะดุ้งจนต้องหันไปมอง พบกับร่างอันคุ้นตา เขายังคงสวมอาภรณ์สีขาวจันทราเช่นเคย หน้ากากครึ่งใบที่ปกคลุมใบหน้ายังคงให้ความรู้สึกเย็นชา ทำไมเขามาที่นี่อีกแล้ว ท่านอ๋องเองก็ชอบมาหอทาราสายยามดึกดื่นจริงนะเพคะ ไม่รู้หรอพรวดพราดโผล่มาทำคนอื่นเขาตกใจนะ ฉันจ้องเขาอย่างเคืองๆข้าอยากไปที่ใดก็จะไป ใช่กงการของเจ้าเมื่อใดกัน น้ำเสียงยังคงเย็นชาไม่เปลี่ยน ก็จริง ท่านเป็นถึงอ๋อง ไหนเลยข้าจะบังอาจเจ้ากี้เจ้าการ แต่ว่าท่านชอบสีขาวจันทรามากเลยเหรอ เหตุใดถึงสวมแพรพันสีนี้ตลอด ทำตัวเป็นเซียนเหรอ อ้อ แล้วทำไมท่านถึงต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา ถูกทำให้เสียโฉมมาเหรอ ฉันถามอย่างอยากรู้อยากเห็น เฮ้อ สตรีผู้นี้เดิมทีพูดอย่างประหยัดคำ บัดนี้กลับพูดไม่หยุด ทำเขารู้สึกไม่ชินเล็กน้อย พูดว่าเขาเสียโฉม ช่างน่าขันเสียจริง ทว่าท่าทีของนางที่มีต่อเขาช่วงนี้ ดูเหมือนจะเป็นมิตรมากขึ้น จริงสิท่านอ๋อง แม้ท่านจะดูเชิดไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็นับว่าเป็นคนดี เรามาเป็นสหายกันเถอะ ท่านว่าไง พูดจบฉันก็ยื่นมือออกไปด้วยใจเบิกบาน สหาย ข้าไม่ต้องการ เจ้าเป็นได้แค่อนุเท่านั้นแหละ เขาเอ่ยอย่างราบเรียบ ไม่คิดว่าสตรีผู้นี้จะอยากเป็นสหายของข้า ไม่ได้ เมื่อนึกถึงการเป็นสหายของนาง หัวใจพลันหน่วงจนสุดทานทน หรือไม่ควรมาที่นี่อีก ข้าควรอยู่เงียบๆลำพังดีแล้ว เขาหันหลังเดินกลับเข้าไปในป่า ทิ้งให้ฉันงงเป็นไก่ตาแตก วิชาตัวบอของเขาไม่ธรรมดาเลย เพียงชั่วพริบตาก็หายวับไป ฉันชื่นชมคนที่มีวรยุทธ์มาโดยตลอด แต่เขากลับบอกว่าฉันเป็นได้แค่อนุ เซ็งชะมัด ครั้งหน้าฉันต้องแก้เผ็ดเขาสักหน่อยแล้ว 2-3 วันมานี้ ฉันเบื่อที่ต้องอยู่แต่ในหอ จึงเริ่มเตรียมหยูกยาไว้บางส่วน ต่อไปเมื่อออกจากหออาจป่วยเอาได้ ถึงตอนนั้นจะได้ไม่ต้องลำบากหายามาต้มกิน ขณะกำลังกรอกยาลูกกลอนพวกนี้ใส่ขวด จู่ๆเฉิงก็ปรากฏตัวขึ้น หรือว่าเขาจะจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม่น่าจะเร็วแบบนี้มั้ง หากไม่มีเรื่องเร่งด่วน เขาบอกว่าจะไม่มาที่หอทาราใส สัญชาตญาณบอกกับฉันว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้ว เห็นเขาเดินเข้ามาหาฉันด้วยสีหน้าหนักหน่วง มีสาวใช้อีกสองคนเดินตามหลังเขามา ทั้งสองดูคุ้นตามาก เมื่อเดินใกล้เข้ามาถึงได้รู้ว่าคือชิงเหมยกับหงจี สีหน้าของพวกเธอเองก็ดูไม่สู้ดีนัก แต่ก็ทำให้รู้สึกดีอยู่บ้างที่ได้เจอคนจากจวนแม่ทัพในวังหลวง ฝ่าบาท เหตุใดถึงมากับชิงเหมยและหงจีได้ล่ะเพคะ พวกนางเป็นคนจากจวนแม่ทัพนี่ ฉันเอ่ยถามอย่างฉงน ทันใดนั้นชิงเหมยก็วิ่งเข้ามาหาฉันพลางร้องไห้ คุณหนู ท่านแม่ทัพสิ้นแล้วเจ้าค่ะ นายท่านถูกวางยาพิษ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ ท่านพ่อไม่เคยมีศัตรูที่ไหน ใครเป็นคนทำ ข่าวร้ายฉับพลันนี้กระชากเรี่ยวแรงของฉันไป ฉันล้มลง ยังดีที่เฉิงช่วยพยุงไว้ทัน ฝีมือใคร ฉันถามอย่างอ่อนแรง เป็นเซียวเหยาอ๋อง เมื่อวานเรากับเขาหารือกันเรื่องยกเลิกสมรสของพวกเจ้า และให้บิดาเจ้ามาช่วยพูดโน้มน้าว หวังให้เขาช่วยสงเคราะห์พวกเรา คิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่ยอม วันนี้ดันมาพบว่าแม่ทัพถูกวางยาพิษสิ้นใจไปแล้ว พิษนั้นคือไหถังเจ็ดสี ยาพิษเฉพาะของลั่วจี หลิน เจ้าอย่าเศร้าไป สักวันต้องแก้แค้นแทนบิดาเจ้าให้ได้ เฉิงกล่าวอย่างจนใจ ท่านเป็นถึงฮ่องเต้ แม่ทัพถูกสังหารทั้งคน ท่านไม่คิดจะสอบสวนหน่อยเหรอ สูงส่งเพียงใด เมื่อกระทำผิดย่อมต้องได้รับโทษเยี่ยงสามัญ หวังว่าฝ่าบาทจะให้ความยุติธรรมแก่บิดาข้า ฉันถูกความแค้นปิดหูปิดตา ไม่คิดว่าชาตินี้ก็ไม่อาจปกป้องคนสำคัญไว้ได้ เซียวเหยาอ๋อง ที่ผ่านมาข้ามองท่านผิดไป ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ข้าก็จะแก้แค้นท่าน ข้าจะทำให้ท่านไม่เหลืออะไรเลย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของฉัน เขาก็ให้ชิงเหมยและหงจีกลับไป หลิน ไม่ใช่ว่าข้าไม่ช่วยเจ้า เพียงแต่เขามีราชองค์การลับอยู่ในมือ ข้าแตะต้องเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ หากข้าได้ราชองค์การลับมา เช่นนั้นถึงจะสามารถล้างแค้นให้เจ้าได้ ข้าบอกแล้วว่าเซียวเหยาอ๋องเป็นบุคคลอันตราย โหดเหี้ยมอำมหิต หากไม่ได้ราชองค์การลับมา เช่นนั้น ช้าเร็วใต้ล่าต้องย่อยยับด้วยมือของเขาแน่แท้ เฉิงกล่าวอย่างเร้าอารมณ์ ค่อยๆลากฉันเข้าสู่กระดานหมากราชองค์การลับทีละก้าว ราชองค์การลับ ราชองค์การลับ ทำไมถึงเป็นราชองค์การลับอีกแล้ว ข้างในนั้นเขียนอะไรไว้กันแน่ เฉิงถึงได้กลัวขนาดนี้ ราชองค์การลับบ้าบอนี่ขัดขวางการแก้แค้นของฉัน เพื่อเฉิง เพื่อการแก้แค้น ฉันต้องเอาราชองค์การลับนี้มาให้ได้ แม้ฉันจะรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกมาก แต่ฉันก็เชื่อเฉิงสุดใจ เขาไม่โกหกฉันหรอก ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะใส่ร้ายป้ายสีน้องชายตัวเอง ถึงยังไง ฉันก็ไม่ได้สนิทกับจินอี้เซียน แล้วจะไว้ใจเขาได้ยังไง เฉิง เพื่อท่านพ่อ เพื่อใต้ล่านี้ ข้ายอมแต่งกับเซียวเหยาอ๋อง ข้าจะขโมยราชองค์การลับมาให้ท่าน ข้าตัดสินใจแล้ว ท่านไม่ต้องโน้มน้าวข้าอีก ฉันตัดสินใจแน่วแน่และเอ่ยออกมาอย่างปวดร้าว หลิน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็จะไม่พูดสิ่งใดอีก แม้ข้าไม่อยากให้เจ้าแต่งกับเขา แต่หวังว่าเจ้าจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนก่อน เฉิงเกลี้ยกล่อม ข้าคิดดีแล้ว เฉิง ข้าอยากพักแล้ว ท่านกลับไปเถอะ ข้าไม่ส่งนะ กล่าวจบ ฉันก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งให้เฉิงอยู่กลางลานตามลำพัง จินอี้เฉิง นี่หาใช่สิ่งที่เจ้าต้องการเหรอ ตอนนี้นางยินยอมที่จะขโมยราชองค์การลับให้เจ้า สมควรดีใจสิ เหตุใดในใจรู้สึกโหวงๆกันนะ หรือเพราะไม่อาจตัดอาลัยได้ ชมสครานเช่นนี้ หาได้ยากยิ่ง ไหนเลยจะยอมปล่อยให้หลุดมือไป ทว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อใต้หล้า ต่อไปนางจะเข้าใจเอง จินอี้เฉิงคิดว่าตนพบข้อแก้ตัวที่เหมาะสมแล้ว จึงกลับตำหนักบรรทมไปอย่างสบายใจ คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะโชคร้ายถึงขนาดนี้ เดิมคิดว่าต่อไปจะได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับเฉิง ไม่คิดว่าจินอี้เซียนจะส่งคนไปสังหารท่านพ่อ ทำลายแผนการของฉัน แต่ทำไมในใจมักจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนโหดร้ายแบบนั้นกันนะ เขาทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความเป็นมิตรเสมอ แม้จะเย็นชาหน้าตายก็ตาม แต่เฉิงไม่น่าโกหกฉัน ครั้งนี้ฉันยังคงเลือกที่จะเชื่อเฉิง ฉันรู้ดีว่าแม้จะไม่อยากแต่งกับจินวี่เซียน แต่เพื่ออำนาจการปกครองแว่นแคว้นของเขา ฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่น ในเมื่อนี่เป็นทางที่สามารถดับไฟแค้นให้ท่านพ่อได้ งั้นฉันจะมัวลังเลอะไรอีกล่ะ ตอนนี้หวังเพียงขโมยราชโองการลับมาได้โดยเร็วที่สุด เพื่อหักล้างข้อกังขาทั้งหมด